ารก็ไม่ว่า แต่คนที่มันเป็นทนายเด็กๆและมันสนิทกับใคร เดี๋ยวผมก็จะเอารูปมาเปิดให้ดูเรื่อยๆจะได้พังกันไปให้หมด จะบอกเสียก่อนว่าลบกับผมก็ต้องลบกันให้มันตลอดจะได้เห็นว่าคนไม่มีสันหลังว่าวันนี้ผมเลยเอาจดหมายมาร้องเรียนร้องเรียนอะไรอ้าวก็ร้องเรียนว่า นะตำรวจสองคน ที่มา ช่วย ไอ้ทนายตั้มยกกระเป๋าเนี่ยเข้าเวรปฏิบัติหน้าที่อยู่หรือเปล่าอย่างไร เพราะอะไร เพราะใช่เป็นหน้าที่ไหมที่ต้องเอารถไปจอดให้ต้องมาเข็นกระเป๋าให้ ประเพณีนี้ควรจะยกเลิก เพราะอะไรครับเพราะมันเป็นความเหลื่อมล้ำ เป็นความเหลื่อมล้ำในสังคมอย่างแรง ผู้ใหญ่ มีตำแหน่งใหญ่โตก็อีกเรื่องหนึ่งต้องระมัดระวังแต่นี่เป็นแค่ทนายอ่ะ
ขาลงไหม
เป็นทนายเด็กๆอ่ะ และสนิทกับใคร แล้วบอกว่าโอ้ยทำบุญทำทานกันมา5 ปี รูปที่ผมลงไปเมื่อเช้าก็ประชุมกัน โอ้โหที่ห้องรับรองกรมศุลกากร นี่ครับ ก็มันเป็นวิดีโอที่ผมได้เผยแพร่จึงขอให้ท่านผบ.ตร.สอบสวนหนึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปรากฏภาพในคลิประหว่างปฏิบัติหน้าที่ใช่หรือไม่ ถ้าไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่แล้วใส่ชุดตำรวจยังไงล่ะก็เห็นอยู่สองเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสองนายได้อำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนคนทั่วไปเช่นเดียวกับอำนวยความสะดวกให้กับนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือไม่สามหากเจ้าหน้าที่ตำรวจสองนายไม่ได้อยู่ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่การอำนวยความสะดวกทั้งสองสืบเนื่องมาจากได้รับคำสั่งมาจากใคร คืออย่างนี้ครับข้อที่4ก่อนทุกครั้งที่นายสิทธาเดินทางกลับ ประเทศไทยจะมีเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองไปตรวจสอบสัมภาระนำเข้าเสียภาษีสำแดงการเสียภาษีหรือไม่นาฬิกาปากกากระเป๋าเสื้อผ้า เพราะพบว่านายสิทธามีเสื้อผ้าแบรนด์เนมมีนาฬิกาหรูยี่ห้อปาเต้ฟิลิป กระเป๋าแบรนด์เนมและอื่นๆอีกเป็นจำนวนมากตามรูปที่ส่งมาก็คือตรงนี้ไม่ร้อนเหรอ ร้อนแล้วมาตรงนี้ทำไม ผมก็ยังสงสัย ผมก็ยังสงสัยว่าคุณอ่ะ ผมก็มาแบกกระเป๋าว่าคุณก็จะ มาอยู่ตรงนี้ผมก็งง เอาตรงนั้นดิ ร้อนก็ร้อนก็ผมก็ยังร้อนอยู่เลย แล้วผู้หญิงอ่ะเด็กผู้หญิงก็หน้าดำหมด ผมจะลาก
เดี๋ยวเรามารอกันตรงจุดด้านหน้ากันนะครับ
ผมมาเอาลากกระเป๋ามา คือผมอะนะ ผมไม่เห็นว่า โอเคไหม คือเรียนอย่างนี้ ตำรวจเนี่ยเป็นอาชีพที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี การที่ไปเข็นกระเป๋า ถ้าผมถือว่าตำรวจท่องเที่ยวเข็นกระเป๋าให้คนแก่คนพิการ คนท้อง ผมยกย่อง แต่การที่ไปเข็นกระเป๋าให้กับทนายเด็กๆซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร ทำไมถึงต้องทำ เป็นแขก VIP ของทนาย และต้องเข็นกระเป๋าให้ด้วยเหรอครับใช่หน้าที่หรือไม่ ผมในฐานะผู้เสียภาษี ผมก็อยากจะทราบเพราะนี่คือความเหลื่อมล้ำของสังคม มันไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับท่านอาชยน แต่นี่คือสิ่งที่ให้สังคมได้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำว่าเอ๊ะเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทำหน้าที่มาเข็นกระเป๋า แล้วหรือ ก็จึงอยากให้ท่านได้ขอตรวจสอบข้อเท็จจริง ตามวิดีโอที่ผมมี วิดีโออยู่ที่นี่นะครับแต่จริงๆเปิดที่ไหนก็มี นะครับพร้อมกับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สองนายได้ปฏิบัติหน้าที่หรือไม่เพราะใส่ชุดตำรวจนะและได้อำนวยความสะดวกกับให้นายสิทธาเช่นเดียวกับประชาชนคนอื่นหรือไม่ หากไม่ได้อยู่ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ การอำนวยความสะดวกของให้แก่นายสิทธาสืบเนื่องมาจากการรับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชารายใด 4 ทุกครั้งที่นายสิทธาเดินทางกลับ มีการสำแดงภาษีนาฬิกากระเป๋าเพราะพบว่านายสิทธา นะครับตามรูปเนี่ยนะครับ ตามรูปเนี่ยก็เห็นอยู่ว่านะครับ เสื้อผ้าของแบรนด์เนมเต็มกระเป๋าเต็มตัวดังนั้นไอ้ของพวกนี้มันซื้อหาที่เมืองไทยได้ไหม ถ้านำเข้าจากเมืองนอกก็ได้สำแดงภาษีหรือไม่อย่างไร เรียนท่าน อาจารย์ เรื่องนี้เนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องไม่ใหญ่ แต่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับประชาชนนะครับ ในการแบ่งแยกชนชั้น ว่าชนชั้นไหนสนิทกับผู้ใหญ่รายใด แล้วผู้ใหญ่นั้น ได้สั่งการเพราะว่าเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่ตำรวจสองนายจะกูลีกูจอมาช่วย ก็ถ้าเป็นคนท้องคนแก่คนชรานี่ไม่ว่าหรอกครับเป็นสิ่งที่มีน้ำใจแต่นี่ไม่ใช่หรอกครับเข้าแถวยกมือไหว้ช่วยเข็นกระเป๋าช่วยยกกระเป๋า แล้วผมก็ยังมีหลักฐานอื่นๆประกอบให้เห็น แต่ผมเนี่ย เป็นคนที่ชอบค่อยๆเปิดทีเดียวไม่ค่อยได้ ขุดหลุมไว้ก่อน ท่านประชุมเยอะเหรอดูแล้วเครียดนะอยากใจเย็นๆโอ้โหท่านเอาโอเคเดี๋ยวผมจะรีบนะผมจะรีบ
มีหลายเรื่องอยู่พอดีครับ
ก็ฝากท่านไว้นะครับ
มอบเลยครับ
ได้
เอาไม้ลงก่อน
ใส่กระเป๋า มีกระเป๋าด้วยเพราะถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันไปเข็นกระเป๋ากันหมดอ่ะ มันไม่มีนะครับ
ก็ ตอนนี้มอบหนังสือหรือว่าเอกสารที่ร้องเรียนนะครับ ก็ให้กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
ได้ไม่ควรนะ ผมพูดนี้แป๊บเดียวเข้าไปแล้ว ช่วยไปประทับตา โอเค
ดำเนินการต่อ ก็รับไว้เดี๋ยวมีการตรวจสอบ
เนี่ย
ก็ หน่อยนึงเหรอ
เอาหน่อยนึงก็ได้ ให้เห็นหน้าหน่อยเนี่ย
ได้
รับไปตรวจสอบ
ครับกรณีนี้จริงๆแล้วท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสนะครับ ได้สั่งการให้ทางกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะครับก็ต้องรอฟังผลตรวจสอบข้อเท็จจริงจากข้อมูลที่คุณชูวิทย์นำมามอบให้ก็จะเป็นองค์ประกอบเพิ่มเติมที่จะต้องไปตรวจสอบอีกครั้ง
โดยธรรมเนียมปฏิบัติแล้วเนี่ยมันมีสามารถดำเนินการได้ไหมเกี่ยวกับเรื่องการช่วยเหลือประชาชน
ผมต้องเรียนว่าท่านผบ.ตร.ท่านได้ สั่งการไปสองเรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงในกรณีดังกล่าว เรื่องที่สองก็คือเป็นเรื่องที่ภารกิจของ กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว จะมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การดูแลรักษาความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยว มีหลายประเด็นมีหลาย เหตุการณ์ที่เราต้องมีการปฏิบัติหน้าที่ที่ต้องอำนวยความสะดวกนักท่องเที่ยวแต่อย่างไรก็ตาม ท่านผบ.ตร.ท่านได้สั่งการว่าให้ไปทบทวนมาตรการในเรื่องของการดูแลนักท่องเที่ยวในส่วนที่จะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การ ไป การดูแลอำนวยความสะดวกที่ไม่ทัดเทียมกันนะครับหรือว่าให้มีความเท่าเทียมกันแล้วก็มี มาตรฐานการปฏิบัติที่ชัดเจนจะได้ไม่ดำเนินการให้มีความรู้สึกเหลื่อมล้ำนะครับก็ตรงจุดนี้ก็ให้ไปทบทวนดูโดยให้ทางหน่วยที่เกี่ยวข้องเนี่ยช่วยดูในเรื่องนี้ด้วย ขอเพียงเท่านี้นะครับ
ก็เสียงอาจจะเบานิดเพราะว่าเราอยู่ระยะห่างพอสมควรนะครับ
ขอบคุณนะครับ
แล้วท่านก็พูดเบานะครับ